นักท่องเที่ยวต่างถิ่นเดินอยู่ในถนนตอนตี 2สิ่งที่เขาจะต้องรีบทำคือต้องหาที่พัก ด้วยการดูที่พักที่ปักหมุด ในหน้าจอจะมีโรงแรมที่โฆษณาที่พักอยู่หลายที่ โดยมีภาพเป็นตัวอย่างให้ดูสถานที่ ปัญหาคือถ้าภาพโฆษณาที่พักในโรงแรมนั้น ทั้งเบลอ ทั้งดูมืดทะมึน สิ่งที่ลูกค้าคิดในหัวก็คือ ถ้าพักที่โรงแรมนี้มีหวังโดนผีหลอก คุณเปิดโรงแรมราคาหลายล้าน แต่มีภาพโฆษณาที่ไม่ดี มันจะทำให้เสียลูกค้าไปให้กับโรงแรมคู่แข่ง แต่ถ้าคุณลงทุนเพิ่มเพียง 59 บาท ให้ผมทำการแต่งภาพให้ใหม่ คุณจะได้ภาพที่ทั้งชัด ทั้งดูแล้วเหมือนถ่ายด้วยช่างภาพมืออาชีพค่าตัวแพง ดูภาพโฆษณาอีกอันหนึ่ง ที่ทั้งเบลอ ทั้งมืดและไม่ชัด เรามาดูกันว่าถ้าแต่งภาพให้ใหม่แล้วจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ผมทำได้นั้นไม่ใช่แค่ปรับความชัดและความสว่างเท่านั้น ลองดูภาพนี้กันครับ ภาพนี้ทั้งมืด ทั้งเบลอ และดูแล้วมีของระเกะระกะบนโต๊ะไม่เป็นระเบียบ ผมสามารถทำให้ภาพชัดขึ้น สว่างขึ้น และจัดองค์ประกอบในภาพได้ทั้งหมด เช่นจัดข้าวของบนโต๊ะให้เป็นระเบียบได้ ถ้าอยากให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง คุณต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ถ้าเห็นว่าภาพร้านหรือโรงแรมของคุณมันดูไม่ดี ก็ต้องรีบปรับเปลี่ยนนะครับ ในราคา 59 บาทนี้ คงไม่หนักหนาสำหรับคุณ แต่มันแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ในธุรกิจของคุณนะครับ แต่ Shopee ให้คิดค่าส่งด้วย 29 บาท ดังนั้นถ้าคุณสั่งทำ3-4 ภาพในครั้งเดียว แล้วคิดค่าส่งครั้งเดียว ก็จะลดต้นทุนได้ นี่คือราคาช่วงโปรโมชั่นนะครับ พิกัดร้านดูได้ในส่วนของคอมเมนต์นะครับ